สวัสดีค่ะ สาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินมาแล้วจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดปลาร้าสับจ้า เด้อ โตเอกของเฮากะ ปลาร้า ปลาอะไรวะ เอ ปลาตะเพียนจ้ะ ปลาตะเพียนแซ่บแซ่บเบิ่ง ปลาตะเพียน อันนี้ก็สิเป็นพริกหอม กระเทียมจ้ะ เนี่ย พริกหอมกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด ตะไคร้ซอย แล้วก็จะเป็นข่า ขั่วแต่พริกหอมกระเทียมจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับชมกันเด้อว่าสิเฮ็ดแบบ ขั่วหอม กระเทียมก่อนจ้ะ ขั่วขั่ว ขั่วให้สุกค่อยเอาไปโขลกนะจ้ะ วันนี้ปลาร้าสับยั่วๆมาแล้ว ของมัก บ่ได้สับดอกสิใส่เครื่องปั่นเอา มันกระเด็นจ้ะ สาวอำนาจบ่มักความเหม็น แต่ก็อยากกิน มันเหม็นเต็มเรือน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวอำนาจด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อค่ะ คั่วก่อนจ้ะ คั่วก่อน ใบมะกรูดกับตะไคร้บ่ต้องคั่ว เพราะว่ามัน เรามักสดสดนะจ๊ะ สดสดมันจะแบบว่าดับคาวได้ อันนี้ก็คั่วก่อน คั่วพอมันหอมก่อนจ้ะ พอมันสุกนิดนึง แล้วก็มาสับจ้ะ อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอติดตามอีก เราก็สิใส่ปลาร้าใส่เครื่องปั่นเด้อจ้ะ เครื่องปั่นจ้ะ มันจะได้บ่เลอะเทอะเนาะ ถ้ามันสับเอาก็ได้อยู่แต่ว่ามันกระเด็นกระดอน อันนี้ปลาร้าตัวเอกเลย อย่าลืมตัวนี้ ใส่เครื่องปั่นก่อน ใส่สมุนไพรหลายๆ มันจั่งแซ่บ แล้วก็ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า <coughs> ใส่เครื่องปั่นเลยบ่ต้องยากสับ เครื่องปั่นเรา ง่ายๆสไตล์บ้านๆ แล้วก็ เท เทพริกหอมกระเทียมใส่ น้ำมะขามเปียกแน่นิดนึง จ้ะ น้ำมะขามเปียกต้มไว้แช่ตู้เย็นแล้วจ้ะ ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยน้ำมะขามเปียกจะบ่ได้ต้มหลายรอบจ้ะ ชูรสจ้า ขาดบ่ได้คือชูรส เดี๋ยวเด้อ หน้าตาสิประมาณนี้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนปั่นเสร็จแล้วจ้ะ <coughs> โอ้ย เบิ่ง ปั่นแล้วล่ะจ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ ปลาร้าสับ น่ากินบ่จ้ะ กินกับผักลวก ผักสดก็ได้ เนาะ ซั้นก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินแหน่เด้อจ้า เพื่อจะเป็นกำลังใจต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ